เทียนสวรรค์ขออัญเชิญพรหมาพรหมสัมปติอภัสราพรหมท้าวมหาพรหมสุทัสสาสุทัสสีพรหมพระอิศวรพระนารายณ์ปู่ฤาษีนารอดปู่ฤาษีนาลายพระโยคีชีปะขาวพระครูเข้าแต่เก่าก่อนครูพักรักจำบรมครูทั้งหลายตลอดถึงพระแม่ธรณีแม่พระเพิงแม่พระพายแม่พระคงคาแม่พระโพธิ์ศพท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่พระเทวบาลทั้งแปดทิศขอให้ข้าพระเจ้าทั้งหลายข้าพระเจ้าทั้งหลายได้จัดทำใบสีไว้รับรองซึ่งทำด้วยใบตองกล้วยตานีเขียบด้วยเข็มหมุดขอสิ่งร้ายๆกลับกลายเป็นดีสัพพะเคราะห์สัพพะโศกสัพพะโรคสัพพะภัยสัพพะพันตรายทั้งหลายสัพพะมงคลขอให้พระครูบันดาลดลเป็นมงคลโดยดีตลอดถึงพระภูมิเจ้าที่พระเสื้อเมืองพระสงฆ์เมืองพระเลือกเมืองดวงวิญญาณอันศักดิ์สิทธิ์ปู่ย่าตายายผู้ที่ปกปักรักษาในเขตแม่ธรณีแห่งนี้ขอให้ท่านทั้งหลายที่เอ่ยนามก็ดีมิได้เอ่ยนามก็ดีจงลงมาประสิทธิ์ประสาทพรให้แก่นางชวีวันพรศิลป์ตลอดถึงเจ้าภาพบายสีบูชาครูในวันนี้พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอเชิญเทพยดาลักษณ์ส่งเสด็จมาพิทักษ์รักษาสิ่งบายสีอันเป็นมงคลขอให้พุนผลด้วยบุญราศีอธิการบุญราศีจงแผ่บารมีให้กับนางชวีวันพรศิลป์และทุกๆท่านที่มารวมพิธีทุกตนทุกคนก็ข้าเทนสา ธุ ต่อไปข้าพระเจ้าได้อัญเชิญเทพยดาทั้งแปดทิศ ให้มาสถิตณสถานที่แห่งนี้ ปริมัติสังทตระโถจมหาราชาทิสาภาเคเต ปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยสุเข นะจา อาคเนยสมิงคันทัพโพจมหาราชาพิสาภาเกเต ปิตุมเหอนุรักขันตุอโรคเยสุเขนะ